สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว ในบ้านคาวบอยบีบีกัน วันนี้ผมจะมานำเสนอเหรียญดอลลาร์กับแบงก์ดอลลาร์ในยุคของคาวบอยประมาณคริสต์ศักราชปี หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ในช่วงนั้นบริษัทปืนวินเชสเตอร์ได้ผลิต ปืนลูกซองแบบคานเหวี่ยงที่คาวบอยใช้กันในจนมาถึงปัจจุบัน วันนี้ผมแฝงมาในแนวบาร์เทนเดอร์ ซึ่งทางร้านได้แจ้งมา มีโจรกินแล้วไม่จ่าย พูดกันดีๆไม่ได้ ก็ต้องจับตายแล้วครับ อันนี้เป็นธนบัตรแบงค์นะครับ ดอลลาร์ หนึ่งร้อยดอลลาร์ แล้วก็เหรียญในยุคนั้นนะครับ และอะไรมีแปลกใหม่ ที่บ้านคาวบอยจะมานำเสนอต่อ ก็จะมานำเสนอ และพบกันใหม่ โอกาสหน้า วันนี้บ้านคาวบอยบีกัน ขอไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ นั่นโต๊ะนั้นมีปัญหาแล้วครับ สวัสดีครับ